ถ้าคุณคิดจะซื้อ Phantom Venom นะครับ นี่คือ 4 ปัญหาหลักที่ผมใช้มาแล้วเจอปัญหา ก็ขอเกริ่นก่อนนะครับ ว่าผมเป็นสาวกของรองเท้าตระกูล Venom ทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานดีมาก แต่มีดีก็ต้องมีเสียครับ ข้อที่ 1 เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเจอนะครับ เพราะว่าผมใส่ Phantom Venom เนี่ยเจอทุกคู่เลยครับแถบปั่นมันชอบลอกครับ จะลอกออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นขาดก็มีครับ แบบขาดก็มีผมใช้เนี่ยเป็นเกือบทุกคู่เลย ซึ่งตัวแถบปั่นเนี่ยการใช้งานถือว่าผลลัพธ์ได้ดีมากนะครับในเรื่องของการ control บอลนะครับแต่พอใช้บ่อยก็ขาดบ้างครับเป็นปกติ ต่อมาในข้อที่2นะครับตัวผ้ายืดที่คลุมเชือกอยู่นะครับตรงนี้มันชอบขาดออกมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันน่าจะเกิดจากการที่ผมเท้าบานนะครับก็รูเชือกเนี่ยมันจะขยายกว้างตามรอยตะเข็บต่างๆ อาจจะขาดได้ครับคนเท้าเรียวคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าของคุณเป็นไหมข้อ 3 ครับโคตรคลาสสิกนะครับสำหรับตระกูล Venom เกือบทั้งหมดเลยนะครับเหมือนเดิมครับด้วยความที่เขาดีไซน์ให้ผ้าเนี่ยช่วยคลุมตัวเชือกไว้นะครับพวกรูร้อยเชือกที่อยู่ในเนี่ยร้อยยากมากๆทั้งใส่ทั้งถอดนะครับยากมากลามมาถึง GX ในปัจจุบันก็ยังยากอยู่นะครับส่วนข้อ 4 ข้อสุดท้ายที่ผมเจอนะครับจะเป็นในเรื่องของชุดพื้นของ Venom ชุดเนี้ยนะครับตัวปุ่มเนี่ยไม่ได้หล่อเป็นชิ้นเดียวนะครับทำให้มีโอกาสที่ปุ่มจะหลุดได้ง่ายครับเนี่ยครับตัวเหลืองๆก็จะหลุดออกมานะครับอย่างคู่นี้ก็ตรงสีแดงๆก็จะเป็นตัวที่หลุดนะครับแต่ครับมีตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ Phantom Venom Tech ครับตัวนี้เขาจะเป็นหนังแท้ขึ้นรูปมาเลยนะครับทำให้ไม่มีปัญหาแถบปั่นลอกส่วนจุดอื่นๆก็คล้ายกันนะครับแต่ว่าตัวนี้มีดีตรงที่ Made in Bosnia นะครับงานเขาจะดีกว่าตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละ Made in เนี่ยแตกต่างกันยังไง